ใครกำลังหาที่พักเปิดใหม่ feel camping บรรยากาศดีมีอ่างให้แช่ต้องมาที่ A La Camp จังหวัดสระบุรีมาถึงก็เข้าเช็คอินในโซนคาเฟ่ของเขาก่อนเลย
มา
แล้วก็จะมีพี่พนักงานมารับส่งถึงที่พักที่นี่เขามีห้องหลายแบบมากจะพาไปดูห้องที่ราคาน่ารักน่ารักกันก่อนบ้านพักริมน้ำเริ่มต้นแค่
เลย พัก เป็น
1500 เองห้องใหญ่กว้างขวางมีทุกอย่างให้ครบแถมเดินออกไปหน้าระเบียงเนี่ยเห็นวิวริมน้ำแบบนี้เลย
ห้อง
เขาจัดมุมนั่งชิลให้เราได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติสวยๆด้วยหรือใครชอบ
หรือ
feel แคมป์แนะนำให้นอนเต็นท์กระโจม เขาตกแต่งสไตล์โบฮีเมียนน่ารักเวอร์ถ้ามาหลายคนเราแนะนำโดมคู่
แต่
จะแบ่งเป็น
จะ
2 ห้องด้านในขนาดกลางๆ ไม่กว้างมากแต่มีทุกอย่างให้ครบ จัดโต๊ะให้เราได้นั่งชมวิวตากแอร์ฉ่ำๆส่วนห้องน้ำเนี่ยเขามีให้ 2 ห้องกันไปเลย แต่จะอยู่ด้านนอกนะทุกคนไฮไลท์คืออ่างจากุชี่ที่มีลูกเล่นให้เราได้แช่กันจนตัวเปื่อยคือวิวหน้าห้องของเราเห็นพระอาทิตย์ตกบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากสาวก็ไม่พลาดที่จะออกมาเดินชิลๆถ่ายรูปสวยๆแล้ว
แล้ว นี่ พี่
eat หมูกระทะกันต่อมา
มา
feel แคมป์ก็ต้องคู่กับหมูกระทะอะเนอะทางที่พักเขามีให้บริการฟ้าเริ่มมืดก็ได้อีก
พอ
mood หนึ่งแอบโรแมนติก